จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี
เล็บสด
ไม่สวยเท่าคนหรอก ทำไมไม่ชมคนบ้างอะ
ชมสวยสวยอยู่แล้ว
เฮีย นี่ต้อยน้องชายของวิ
สวัสดีครับ ไหนวิเคยบอกเฮียว่าวิเป็นลูกคนเดียวไง
เอ่อคือ ต้อยเขาไม่ใช่น้องแท้ๆของวิหรอกเฮีย เขาเป็นลูกของน้าสาววิอ่ะ
แล้วนี่จะให้เฮียช่วยยังไง
สวัสดีครับ ขอนั่งทุกคนนะ
นี่คุณสำเริงเฮีย คือ วิอยากให้เฮียช่วยกู้เงินให้วิอ่ะ คุณสำเริงอ่ะเขาทำธุรกิจปล่อยเงินกู้
กู้เงิน วิ ตอนนี้เฮียเป็นบุคคลล้มละลายทำนิติกรรมอะไรก็ไม่ได้ เงินฝากเฮียมีไม่ได้เลย
อันที่จริง มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ พอดีของผมเนี่ย มันเป็นเงินกู้นอกระบบ ก็แค่เฮียทำสัญญากับผม ให้ผมถ่ายรูปประชาชนไว้แล้วก็แจ้งที่อยู่ปัจจุบันให้ละเอียด แค่เนี้ย เฮียก็รับเงินไปได้เลย
ถ้ามันง่ายขนาดนี้ ทำไมวิไม่กู้เองล่ะ
ก็คุณสำเริงเขาบอกว่าให้เฮียกู้จะง่ายกว่าวิอ่ะ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ร้อยละสิบ
ร้อยละสิบ
ต่อวันนะ
ต่อวัน วิ นี่มันดอกเบี้ยมหาโหดเลยนะ
เฮียไม่ต้องเป็นห่วงนะคือที่บ้านวิอ่ะมีที่นาอยู่แปลงหนึ่งเดี๋ยววิจะรีบกลับไปขายแล้วเอาเงินมาใช้หนี้อ่ะเฮีย แค่นี้เฮียก็ช่วยวิไม่ได้อ่ะ ไหนเฮียบอกว่าเฮียรักวิไง
แล้ววิจะกู้เท่าไหร่
สามแสนเฮีย
สามแสน
ก็พ่อวิป่วยหนักเฮียก็รู้อ่ะ ต้องใช้เงินรักษาก็เยอะ แต่ว่าไม่เกินสามวันอ่ะวิจะหาเงินมาใช้หนี้เองนะเฮียเฮียช่วยวิหน่อยนะ นะเฮียนะ นะเฮียช่วยวิหน่อยนะ นะคะ
อ่ ช่วยก็ช่วย แต่วีต้องรีบหาเงินมาคืนเฮียนะ
วีรับรองเลยเฮียว่าวีจะรีบหาเงินมาใช้หนี้อ่ะ วีขอบคุณเฮียมากเลยนะที่ช่วยวีครั้งนี้อ่ะ
เป็นไงได้เรื่องไหม
ชัดแจ๋วเลยครับ
<laughs> เป็นอันว่าตกลง เฮ้ยสิงห์ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเฮียช่วยเซ็นเอกสารให้ผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบัตรประชาชนให้ผมถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แล้วก็เขียนแผนที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันให้ละเอียด แค่นี้เดี๋ยวเงินเข้าบัญชีทันทีเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ธนงเหรอ นี่เฮียธันวานะ ตกลงฉันทำงานกับนาย เดี๋ยววันนี้เข้าไปเริ่มงานเลยนะ
ม้าต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้คุ้มครองพวกเรา บ้านเนี้ยฮวงจุ้ยยังไม่ค่อยดี ทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อน
<laughs> ผมยินดีนะครับ ที่เรามาได้ร่วมงานกัน อ่ะพวกเรา นี่คือคุณธันวา เจ้านายเก่าผม <laughs> เขาจะมาร่วมงานกับพวกเรา เขาจะมาอยู่ฝ่ายขายมาช่วยพวกเราทุกคนเนี่ยทำให้ทะลุเป้าเลยในปีนี้ <laughs>
ทำไมเดี๋ยวนี้ เลิกกินเหล้าบ่อยจัง
อัวเครียดหลายเรื่องนะมา
เรื่องผู้หญิงที่ชื่อวิภาวันด้วยใช่ไหม
มาอย่ายุ่งนะ อัวโตแล้วจะทำอะไรก็เรื่องของอัว
ว่าไม่ยุ่งเรื่องของลือก็ได้ แต่ว่าจะเตือนเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่เนี่ย ฮวงจุ้ยไม่ดี เราไปหาที่อยู่ใหม่กันเนาะ
เอาอีกแล้วเหรอ ที่นี่ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยอ่ะทุกคนคิดไปเองมากกว่า
คนอย่างลือ เคยฟังใครซะที่ไหน แล้วทำไมไม่รับใครโทรมา
คุณธันวาสามีคุณอะ มากู้เงินผม
เฮียเขาไปยืมเงินคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นี่มันจะโกงกูเหรอ
มึงออกไปให้พ้นจากบริษัทกูเลยกูไล่มึงออกไปเลยนะ เฮ้ย
สวัสดีครับเฮีย
ผลกรรมกำหนดชะตา นำพาสิ่งที่พบเจออย่าเผลอเดินทางไม่ดีชาตินี้ผลกรรมตามทันคิดดีบ้านโชคดี คิดเลวทำกรรมเลวเมื่อไรระวังตัวให้ดี บ้านนี้จะพร้อมลงทางจะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดีมนุษย์น่ากลัวกว่าผี บ้านนี้จะพร้อมลงทางจะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี มนุษย์น่ากลัวกว่าผี บ้านนี้จะพร้อมลงทัน